ทีนี้ถ้าเกิดจะถามว่าแล้วสมาคมแบบไหนหรือโครงสร้างแบบไหนมันน่าจะเหมาะสมที่มันตอบโจทย์เรื่องฌาปนกิจเลยก็คือ ประกันชีวิตเพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเด็กรุ่นใหม่เนี่ย จะรู้สึกโอเคกับประกันชีวิต
อืม
มากกว่าฌาปนกิจเพราะฌาปนกิจเป็นการตั้งมาเพื่อให้คนช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มีจิตใจ เอื้ออาทรระหว่างกันเพราะสงสารคนที่เสียชีวิต แต่การซื้อประกันชีวิต เป็นสิ่งที่สอดรับกับระบบทุนนิยมใหม่
อืม
ที่เวลาเราจะจ่ายเงินอยากจะทำเพื่อตัวเองดังนั้นระบบของประกันชีวิตคือบริษัทประกัน เขาเก็บรวบรวมเบี้ยประกันมา แล้วเขาเป็นคนรับประกันว่าถ้าเกิดเราเสียชีวิต เราจะได้เงินก้อนใหญ่ ไปให้รุ่นลูกรุ่นหลานอะไรก็แล้วแต่ที่เรากำหนดผู้รับผลประโยชน์ไปพอมันเกิดอย่างนี้เสร็จ สิ่งที่ตามมานะฌาปนกิจก็อาจจะมีไซส์เล็กลงไปเรื่อยๆตาม
อืม
อายุตามเวลา พอมันมีไซส์เล็กลงไปเรื่อยๆสิ่งที่น่ากลัวก็คือ คนที่จะเสียชีวิตเนี่ยแหละที่เขาเป็นสมาชิกฌาปนกิจมาแล้วหลายปีแล้วปรากฏว่าพอเขาเสียชีวิตเขาอาจจะได้เงินแค่100,000 เดียว 50,000 บาท เพราะณวันนั้น สมาชิกไม่เหลือแล้วไม่มีเด็กรุ่นไหนมาสืบทอดฌาปนกิจเดิม
แล้ว